สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ มื้อนี้ส พาโชคกติพาพี่พาน้องมากราบนมัสการปู่ห้าหนึ่งศูนย์ครับ กะ โดนแล้วว่าได้มากราบคารวะเพิ่นครับบ่ได้มากราบนมัสการปู่มามื้อนี้ มีโอกาสก็เลยแวะเขามาครับ มากราบนมัสการปู่เพิ่นอาจจะมีแนวทาง ฝากพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าล่ะครับ ตามส พาโชคมาครับ ไปฟังนำกันว่าปู่ เพิ่นสิมีแนวทางตัวใดครับสำหรับงวดนี้ครับ
เนี่ยก็จะคนโทรมาหลาย มือขึ้นบ่ได้นอน
กราบนมัสการค่ะปู่
กราบนมัสการครับ
สาธุสาธุสาธุงวดนี้งวด ปีใหม่
งวดสิ้นปีแล้วปู
แต่เข้าไปดอกงวดเนี่ย
เป็นของขวัญปีใหม่เนาะปูเนาะ
อืม ไปน้ำโสม ไปนอนน้ำโสมมันโทษไปไปเจอที่หาขึ้นนะปู ไปเพิ่นเรื่องว่ายา ไป ได้ไปขึ้นเดี๋ยวได้กลับมา ก็ได้ไปขอเพิ่นอยู่พุ่นละ
ขอ
ขอเลขนี่ละ
โอ้ขอน้ำพุ่มเพิ่นบ่ปู
ขอน้ำพระพุทธเจ้านี่ละขอน้ำกุฏิ
โอ้ ขอน้ำพระพุทธเจ้า
เสร็จละอืม ขอเด้องวดนี้ละขอให้ บอกมาสามตัวรวด มันก็บอกมาสามตัว หนึ่งห้าแปด ผู้ให้ต้องว่าอะไรใช่ ห้าเจ็ดห้าหนึ่งเอามันก็เข้ากันอยู่แล้วงวดนี้จะละ
หนึ่งหาหยังก่อปู่
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งหาแปด
หนึ่งห้าแปด
อืม
ไม่ขออยู่น้ำสม แล้วไปน้ำสมก็ เข้าอยู่ทุกงวดนะนะ
หนึ่งห้าแปด
งวดนี้เลยขอ สามโตเอาเพิ่งให้มาสามโต
และ
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด เดี๋ยวสองตัวมันยังกับปู
ห้าเจ็ดกับห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ดกับห้าหนึ่ง
อืมเด็กนี่ นั่นอยู่นะสันติละ
อันนี้ได้มาต่องวดบ่ปูหาเจ็ดกับหาหนึ่ง
อืมอืมกับตอนได้สองสามมือ
อ๋อครับก็ซ้ำต่องวดนะครับ
แต่ทำต้องหวดแต่มันว่าสามมือ
จังไหนคือได้อันสองตัวนี่ปูตอนนั้น
ขอเป็นที่กันเนี่ยละ
ขอเพิ่นนั่นบ่ปู
อืม ม่วนขอ
เพิ่นมาบอกเป็นตัวเลยบ่ปู
อืม แดงก็เสือหนึ่งห้าแปดบ่ได้หนึ่งห้าแปดบอกชัดเจนเลย
หนึ่งห้าแปดนี่ชัดเจนเลยที่ปู
อืม อืม เดี๋ยวได้มาคิดเสียเด็กเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนหวานโหตัวเนี่ยวะ
มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันตัวนี่หนึ่งห้าแปด
ว่าอย่างไรมันนั่นคนก็มาหลายเลยล่ะพวกคลิป
ครับ
คลิปก็คลิป แม่งยังแบบเพื่อเพ่นอย่างจากบ่
กับหาหนึ่ง
แดงก็มา ไอ้ยังนอเพื่อเพี้ยน เคยเห็นเราออกกีบเวียน
ได้ห้าหนึ่งห้าเจ็ดต่องวด
ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
เลขสามตัวตัวใดก็ปู
หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปดเนาะค่ะ หนึ่งห้าแปด
ให้ต่อเต็มเต็ม
เลขสองตัวเลย
ห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าเจ็ด
ห้าหนึ่งห้าเจ็ด
สองโต ก็เลยเรียกเนี่ยวงเวียนกันนะนะ เด็ก ตัวนี้สิหลายเนี่ย ก็ไม่จะบอกหลายดอกถึงมากมันเลยจังเลยก็เรียกตัวเก่าไว้
แต่ว่าหลายดอกปูซ้ำนี่ขอให้มันออก
เดี๋ยวก่อนก็เขาถือหลายเถือก่อนเขาไม่ได้บอกบอกเขาว่าเรียกปูม เรียกสุยว่าสั่นขึ้นตัวหนึ่งพวกคู่ในดอนถือหลายดิ
เลขสุยนี่บ่ปู
อืมตอนเขาจับได้แล้วนะจัง
ครับ
แปะเลี้ยว สังทำเจ้าทั่วมา ก็อยุธยา ก็
เพิ่นเพิ่นถืออยู่ติปู
เออสุพรรณบุรี
งวดก่อนปูได้ตัวใดปูงวดก่อนบ่ได้มา
อ่างทอง ว่าก้อนเสียได้ได้ก็ได้หกเก้ามันก็บ่เขาตัวเดียวแต่วันนี้คือพูดต้องว่ามันเป็น
ครับ
<coughs> สามหก
อ๋อ
กับสามกับอัน เก้าสาม
ต้องงวดวันครับ
เดี๋ยวก่อนก็ออกมาลดรุดแต้มหนึ่ง
อืม
เขาได้ถือกันหลาย
ครับ บ่ได้มาตามปูงวดบางเลยหัน
อืม อืม
ปูทรงให้อยู่
อืม แต่มันก็ ไอ้เขาบ้านนั้นแต่มันเน้นเน้นคือเน้นหกเก้าเมื่อเน้นหกเก้า ก็บัดนี้มันห่างบัดนี้ก็คิดว่าเขางวดนี้ละ เพราะมันห่างเดี๋ยวมันถือเขามันครับ
เขาก็ เขาก็เขางวดนี้เนาะปูเนาะโดนแล้วเนาะมันบ่เขาเนาะปูเนาะ
อืมเขาตรงๆโดนน่ะนะ ถ้าพวกคู่ทั่วมากก็ว่าเออเพราะว่าไม่ซื้อซื้อปูซื้อปูสวยนี่รวดว่า ว่าเขาจับทางได้แล้ว
เอิ้นปูสุยบ่บัดนี้
ครับ
<laughs> ปูสวย
โอ้วันนี้
อ่ามันออกสุด สวยทุกวัน
วันนี้ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้เอื้อน
นี่เด้
เลขปูสุยเด้อบัดนี้ครับ
นี่เด้เลขเล่างวดว่างั้น
เลขปูสุย
ได้ตัวเดียวกับเจ๊จินดาตัวนี้
เลขปูสุยเนาะ
อืมเขาว่าปูสวย
ปู สิได้เอิ้นปูสุยตัว
งวด งวดนี้ งวดนี้ได้ปูสุยได้หนึ่งห้าแปดเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี
อืมอืม
หนึ่งห้าแปดแล้วก็
เปลี่ยนเน้นเน้นอันนี้คือขอนำพระพุทธเพิ่นไปนอนได้ขอ
ครับ
มันก็บอกมาชัดเจนหนึ่งห้าแปด
เพิ่นมาซ้ำหรือว่าจังไหนปูหรือเพิ่นตะโกนบอกหรือจังไหนครับผม
เออเออ
เพิ่นเขียนให้บ่ปู
บ่เบ้ากันนี่ละคุยบอกว่าปูหนึ่งห้าแปด
เขามาบอกสิเลยเหรอติปู
อืม ขอเพิ่มงวดนี้ขอซะเถอะขอสามโต
ปูไปขอนะครับ
อืมขอเรียนนะนะสวดมนต์จิตหลักกันที่สวดก็ขอเพิ่นนั่งก็ขอ
โอ้ปูนางสวดมนต์ขอ
อืม หนึ่งห้าแปด อ่าแม่ผมค่อนจำมันเสื่อมเนี่ยว่าตามหลักของมัน
ครับ
เบ้าเลยมันก็เริ่มมาคิดจะตั้งโดน
มาคิดอยู่ตั้งโดนยังคิดพอติ
อืมบาง อืม
โอ้ที่ปูไปนั่งขอแล้วได้มาแล้ว
อืมอืม
มานี่ลืมติปู
อืม
มานั่งคิดตั้งโดนจังได้
อืม นั่นคือมันเสื่อมเรียกว่าประสาทยังก็เจ็ดสิบปีเนาะ
อื ม
เนี่ยว่าไปก็เริ่ม
หนึ่งห้าแปดเนาะ
อืม อืม
กับหาหนึ่งหาเจ็ด
มันก็ธรรมดาล่ะปู่เอ้ยหลงหลงลืมลืมไปกันล่ะ
แต่ธรรมดามันเรียกโพด เริ่มที่เพื่อขาก็ตายซะสนอก
ครับ
อธิษฐานตายแล้ว นักแปดสิบปียังตายสั่นอีกสิบปีโอ้มันจะบ่เรียนขี่เรียนเงี้ยวจะฟ้องบ่สนอก ขายสักเจ็ดสิบห้านี่ซะนะอย่าให้มัน
ครับ เดี๋ยวเป็นหยังดอกปูเอ้ยอยู่ไปเรื่อย
ทรมานทรมานเอา
นี่เนาะปู่
เขาก็สิ เอาที่ให้มันสิจังจังได
ๆ
มันสิ
ปูไปน้ำสมที่ครับ
เนี่ย เออ
เด็กชุดนี้มันมันอยู่ในวัดบ่ปูที่ไปนั่งสมาธิเอา
อยู่ในวัด บอกมาเลยชัดเจนหนึ่งห้าแปด ก็จะบ่บอกซื้อบอกซื้อบอกอันนั้นรถบอกซื้อมีกิเลสเดือดแต่โยม
ครับ
อยากได้ก็เอาอยากซื้อก็เอา
พี่น้องพี่มักชอบก็ซื้อเนาะปูเนาะ
อืม
บางที่อาจจะมีโชค
อืมให้เตรียมมีโชค
ใส่ปีใหม่นี่แหละเนาะ
ใส่ปีไหม
หมายว่าเนี่ยแล้วใกล้ปีใหม่แล้วเนาะตุ่มตามมาสามตัวนี่ก็
อืมก็ไม่แน่ละอิหยังก็บ่แน่จักแนว
แม่นหยังนี่
อืม
มันขึ้นได้หยังล่ะมันขึ้นบรรทการพาไป
เมื่อคืนนี่ ก็ไปแล้ววัดไปแล้วก็บ่อยไปว่าท่านเพิ่นคือเก่าเนาะตัวปูของมันคำครับ
อืม
ตัวเลขนะขอเนี่ย
ได้เบิ่ง เอฟซีก็เริ่มหลายแล้วปูไม่งวดนี่ละงวดมหาหลาย เอาอยู่สองสามมือก็ว่าจบ เพิ่งจบไปเมื่อหันคนหนึ่งเชียงใหม่
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เลขปูหาหนึ่งศูนย์ครับ หรือปูสุยนะครับงวดนี้ อันนี้เป็นเลขปูสุย
ซื้อขึ้นซื้อลงเอา
เลยได้สายาปูสุยเพอเลขปูสุยตลอดว่าซั่น
อันนี้กันไว้แล้วละหนึ่งกับเจ็ดก็ตัวเดียวกันเลยเอาหา
อืม
ปูเลยกันให้เลยบัดนี้
หนึ่งหาเจ็ด
ให้ซื้อขึ้นซื้อลงเอาเด้อครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับ
นี่คือเงินเดี๋ยวคือหาแปดแล้วละ สองโต
หนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดเนาะปูเนาะ
อืมมันก็เลขตัวเดียวก็เรียกว่านะ
สุยไปก็จะไปเป็นหกแปดนี่บอกปู
ก็จะทำนองนั้นตัว
อันนี้พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อครับ
หก แปดว่านี่ดอกหกแปดเพราะมันเขามาสามโตมันถึงเมื่อขึ้นอยู่เขาอีกสองโต
ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนสิลงทุน ครับ
บอกหาเจ็ดเนี่ยที่ขึ้นหาแปด เขาก็กันไปแล้ว
ครับ ตัวเลขทุกตัวมันก็มีสิทธิ์ขึ้นมีมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเนาะครับ
อืม อืม แล้วก็หาหกนี่สิ
ครับ เอาตามปูนี่แหละครับ ปูสุยวันนี้อาจสิบ่สุยดอกครับ
อืม
เอาให้พี่น้องวิเคราะห์ให้ดีๆก่อนสิลงทุนครับ
แล้วก็
การลงทุนมีความเสี่ยงครับ
อืมมันก็เสี่ยงเนาะเออก็
ครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
แล้วแต่บุญวาสนาเฮา เคยร่วมกันยังสิถือทำบุญมายังสิถือ เดี๋ยวนี้ญาโยมก็ลำบาก ลำบากหลายปีใหม่ก็ก็บ่ให้จัดงาน ดอกดาวพวกกรุงเทพว่าสิมาก็บ่ฟังก่อนปู่ว่าซั่น เขาล็อกดาวน์บ่ได้มาว่าซั่นก็เลย กูจะบอกเลขนะว่าวันนี้วะ
ครับบอกเลขหลอดปูบอกเลขดีละ
อืม
นี่แหละครับท่านผู้ชมก็คือตัวเลขแนวทางของปูหาหนึ่งศูนย์ครับกับให้พี่น้องไปวิเคราะห์เอาได้ครับเด้อผิดถูกก็อย่าว่ากันครับ ทางช่องก็ให้ไว้เพราะเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับให้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่สิลงทุนครับ สำหรับ คลิปนี้คือพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมก็ขอให้พี่ให้น้องเฮาโชคดีกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ขอบคุณที่เขามารับชมรับฟังครับ เขามาแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่องขอบคุณครับสวัสดีครับ